กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมนุษย์ขนมปังขิงผู้หนึ่งพยายามหนีออกจากหมู่บ้านของเขา
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเร็วมาก จนหญิงชรา เจ้าวัวตัวใหญ่ เจ้าหมูอ้วนพี เจ้าไก่ผู้งุนงง เจ้าจิ้งจอกผู้หิวโหย และเจ้ากาผู้ไร้เดียงสาไม่สามารถจับเขาทัน
โอ้ย เหนื่อยแล้ว เราจับมนุษย์ขนมปังขิงไม่ได้หรอก
กลับฟาร์มกันดีกว่า
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
หลังจากที่วิ่งมาเป็นเวลานาน มนุษย์ขนมปังขิงก็มาถึงในเมือง อย่างไรก็ตามในเมืองนั้นมีผู้คนเยอะมาก ทำให้เขาสับสนงุนงงในขณะที่วิ่งไปมาระหว่างเท้าผู้คน
วิ่งในเมืองนี่ ยากกว่าวิ่งในหมู่บ้านเยอะเลยฮะ
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเข้าไปที่บริเวณตลาดในเมือง ในขณะที่วิ่งผ่านร้านขายปลา เขาก็เผลอชนปลาทั้งหมดตกลงมา
อะ โอ้ย วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เมื่อเห็นปลาของตนร่วงลงมา ชาวประมงก็วิ่งไล่จับมนุษย์ขนมปังขิง
โอ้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 ฉันจะจับนายมนุษย์ขนมปังขิง
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดสิ แต่นายจับฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> มาเลยตามไม่ทันสิฮู้ฮู้ ฮ่า
พวกเขากระโดดข้ามแมวที่นอนอยู่ที่พื้น มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งอยู่ข้างหน้า และมีชาวประมงตามหลัง เมื่อเจ้าแมวได้กลิ่นหอมของขนมปังขิงอบใหม่ๆ เขาจึงวิ่งไล่ตามขนมปังขิงด้วยความตื่นเต้น
ฉันจะจับนายเหมียว
วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจ้าแมว ชาวประมงกำลังพยายามไล่จับฉันอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครจับฉันได้หรอก นายก็จับฉันไม่ได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
ในขณะที่ชาวประมงและเจ้าแมววิ่งไล่ตามมนุษย์ขนมปังขิง เจ้าหมาก็สังเกตเห็นพวกเขาวิ่งผ่านไป
ฮ่องฮ่อง ขนมปังขิง แถมยังดูน่าอร่อยอีกด้วย ฮ่องฮ่องอย่าหนีนะฉันจะจับนาย
มนุษย์ขนมปังขิงสังเกตเห็นเจ้าหมาวิ่งไล่ตามมา
วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเจ้าลูกหมา ชาวประมงกับแมวหน้าบูดกำลังไล่จับฉันอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครจับฉันได้หรอก เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
มนุษย์ขนมปังขิงตามหลังมาด้วยชาวประมงแมวหน้าบูดและหมาตัวยักษ์วิ่งไล่ตามเขาไปมาบนถนนในขณะนั้นเจ้าหนูเมืองที่กำลังแทะชีสอยู่ในซอยก็เห็นพวกเขา
เฮ้อฉันได้กลิ่นขนมปังขิงแสนอร่อย เฮ้อใครจะอยากกินชีสต่อละทีนี้
เจ้าหนูเมืองเลยเริ่มวิ่งไล่ตามด้วย
วิ่งให้นานเท่านานเลยมนุษย์ขนมปังขิง นายจะไม่มีทางรอดจากฉันแน่
วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจ้าหนูเมือง ชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดและเจ้าหมาตัวยักษ์ยังจับฉันไม่ได้เลยนายก็จับฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเร็วมากจนเขานำหน้าชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดเจ้าหมาตัวยักษ์และเจ้าหนูเมืองไปไกล
ฮ่าฮ่าฉันเป็นมนุษย์คุกกี้ที่ฉลาดที่สุดและเร็วที่สุดในโลกใช่แล้วทุกคนฟังเอาไว้เลยไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงตกลงไปในท่อระบายน้ำเพราะเขาไม่ทันสังเกตเห็นท่อในขณะวิ่ง
เออเออเออ
หลังจากนั้นไม่นานชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดและเจ้าสุนัขตัวยักษ์ก็เพิ่งตามมนุษย์ขนมปังขิงมาทันพวกเขามองผ่านท่อระบายน้ำไป จากนั้นจึงหันไปมองเจ้าหนูเมือง
อย่ามามองฉันแบบนั้นสิ ฉันเป็นหนูเมือง ฉันไม่ลงไปใต้ดินหรอก
เมื่อพวกเขารู้ว่าไม่สามารถนำตัวมนุษย์ขนมปังขิงออกมาได้ทุกคนจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของตนแม้แต่ท่อระบายน้ำก็ไม่อาจหยุดมนุษย์ขนมปังขิงได้ด้วยทักษะสูงเกินกว่าขนมปังทั่วไปเขาปีนท่อขึ้นมาและช่วยชีวิตตัวเองไว้ได้ เมื่อชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูเมืองเห็นว่ามนุษย์ขนมปังขิงรอดมาได้พวกเขาจึงวิ่งไล่จับมนุษย์ขนมปังขิงอีกครั้ง
จะท่อระบายน้ำในเมืองที่ไหนก็หยุดฉันไม่ได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
ทันใดนั่นเองมนุษย์ขนมปังขิงก็ติดแงกอยู่ในการจราจรแถมชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูก็กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ขนาบมนุษย์ขนมปังทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลังเต็มไปหมดเลยเขาเกือบโดนรถทับด้วยเขาหวาดกลัวมาก
โอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ถ้ารถทับฉัน ฉันก็จะหายไปโอ้ ฉันจะทำยังไงดี
ในระหว่างนั้นเจ้านกนางนวลเจ้าเล่ห์ที่เกาะอยู่บนไฟจราจรก็สังเกตเห็นมนุษย์ขนมปังขิง
โอ้ มนุษย์ขนมปังขิง <laughs> แถมยังอยู่กลางถนนอีกต่างหาก รอฉันก่อนมนุษย์ขนมปังขิง
นกนางนวลบินไปยังมนุษย์ขนมปังขิง
ฉันว่าเธอต้องให้ฉันช่วยนะ ฉันพาเธอบินหนีออกจากกลางถนนนี้ได้นะ เอาไหม แต่ ถ้า เธอกินฉันล่ะ อย่ากังวลไปเลย วันนี้ฉันอิ่มแล้ว ฉันไม่อยากกินเธอหรอก
มนุษย์ขนมปังขิงเชื่อเจ้านกนางนวลและกระโดดขึ้นหลังเข้าไปชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูเมืองเห็นมนุษย์ขนมปังขิงโผบินออกไปพร้อมกับเจ้านกนางนวลไม่มีใครจับมนุษย์ขนมปังขิงได้แล้วพวกเขาต่างมองตามอย่างสิ้นหวังในทางตรงกันข้ามเจ้านกนางนวลบินอยู่เหนือจราจรและเหินฟ้าขึ้นไปสูงกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆมนุษย์ขนมปังขิงเกือบจับไว้ไม่อยู่เพราะกระแสลมแรง
เพื่อนนกนางนวลบินช้าๆหน่อยสิเดี๋ยวฉันก็ตกลงไปหรอกลมมันแรง
<laughs> ถ้าเธอจะตกก็ตกเลย ฉันจะจับเธอไว้ด้วยปากของฉันและเอาเธอใส่ท้อง <laughs> ณตอนนั้นเองมนุษย์ขนมปังขิงก็จับปีกนกนางนวลไว้ไม่อยู่ลมพัดมาและเขาก็ร่วงลงไป เมื่อนกนางนวลกำลังจะคว้าตัวเขาและกินเข้าไปเมฆก้อนยักษ์ก็ลอยมาด้านหน้ามนุษย์ขนมปังขิงไปไหนแล้ว ถอยไปนะเจ้าก้อนเมฆถอยไป มนุษย์ขนมปังขิงโชคดีมากที่ตกลงไปบนก้อนเมฆนุ่มนิ่มจากนั้นเขาจึงกระโดดจากก้อนเมฆก้อนหนึ่งไปยังอีกก้อนหนึ่งเหมือนกับขั้นบันไดเขาไม่หยุดและมองขึ้นไปข้างบนเลยแม้แต่น้อยทันทีที่เขาแตะก้อนเมฆเขาก็รีบกระโดดต่อไปอีกและเขาก็เริ่มวิ่งในทันที
วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด ชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาเจ้าหนูเมืองและเจ้านกนางนวลยังจับฉันไม่ได้เลยไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> คุกกี้ผู้แข็งแกร่งคือฉันนี่เอง <laughs> วู้
มนุษย์ขนมปังขิงยังคงวิ่งต่อไป หากวันไหนคุณเห็นมนุษย์ขนมปังขิงวิ่งผ่านเท้าคุณไปแล้วก็ไม่ต้องไปตามจับเขาหรอกนะ เพราะเขาคือมนุษย์ขนมปังขิงและไม่มีใครจับเขาได้
<laughs>